จังหวัดกำแพงเพชรถือเป็นแหล่งปลูกอ้อยส่งเข้าโรงงานน้ำตาลที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกว่า 7,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ แม้จะสร้างรายได้ดี แต่ว่าครั้งหนึ่งกระบวนการตัดอ้อยที่ต้องเผาไร่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 คุณโกวิทบุญธรรมไปพบว่าที่นี่เขาใช้เวลา 3 ปีในการแก้ไขปัญหา จนมาถึงทุกวันนี้กำแพงเพชรได้กลายเป็นต้นแบบในการจัดการฝุ่นจากการเผาอ้อยครับ
รถบรรทุกอ้อยกว่า100 คันนำอ้อยที่ตัดจากไร่นำมาส่งที่โรงงานน้ำตาลในจังหวัดกำแพงเพชร นี่เป็นอ้อยชุดแรกของการเปิดหีบปีนี้ ทั้งหมดเป็นอ้อยสดตามนโยบายส่งเสริมการประกันราคาเพื่อส่งเสริมจูงใจให้ชาวไร่ลดการเผาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นความร่วมมือระหว่างโรงงานจังหวัดกำแพงเพชรและเกษตรกร
เหนือจากราคาอ้อยปกติตามที่ ระบบประกาศมานะครับ ถ้าใครทำตัดอ้อยสดลำสะอาดมาเนี่ยเราก็จะให้พิเศษอีกตันละ20 บาท นอกเหนือจากค่าอ้อยนะครับ แล้วก็ คนรถเนี่ยคนขับรถที่ขับรถมาส่งอ้อยเนี่ย เราก็จะให้คูปองอาหารอีกตู้ละ40 บาทครับ
การนำรถเก็บใบอ้อยก่อนตัดเพื่อนำส่งขายให้กับโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าชีวมวลเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จังหวัดกำแพงเพชรกับโรงงานตั้งเป้ารับซื้อกว่า 210,000 ตันสร้างมูลค่าและลดการเผาในไร่อ้อย
สามารถตัดกกตัดปลาย ก็ทำให้ได้ตัดได้เร็วขึ้น และอ้อยก็สะอาดขึ้นครับ
แล้ววัสดุต่างๆที่เหลือ เอาไปทำอะไรครับใบอ้อย
วัสดุต่างๆที่เหลือครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นคนตัดนะครับ ส่วนใหญ่จะเผา แต่ทีนี้พอมีเครื่องสางใบมา เครื่องอัดใบ เครื่องเฉดนี่สามารถเข้าเฉดเข้าอัดใบได้เลยครับ
ขณะเดียวกันจังหวัดกำแพงเพชรยังกำหนดพื้นที่การเผาโดยพื้นที่สีแดงรัศมี 5 กิโลเมตรห้ามเผาอ้อยโดยเด็ดขาดและกำหนดพื้นที่สีเหลือง ขอความร่วมมือไม่เผา โดยให้โรงงานน้ำตาล 3 แห่งในจังหวัดกำแพงเพชรทำแผนตัดอ้อยสดในพื้นที่สีแดงและสีเหลืองโดยสนับสนุนรถตัดอ้อย
4/65 เนี่ย นะครับ กำหนดให้ไม่เกิน 10% นะครับอ้อยไฟไหม้ที่จะเข้าหีบในโรงงานนั้นนะครับ 10% และจากการเพิ่มพื้นที่ปลูกเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าน่าจะ สามารถเพียงพอ ในการตัดอ้อยที่อ้อยสดนะครับ
จังหวัดกำแพงเพชรปีนี้ตั้งเป้าลดการเผาอ้อยที่เป็นต้นเหตุฝุ่น PM 2.5 โดยปีการผลิตปีหน้าจังหวัดตั้งเป้าให้อ้อยเผาส่งเข้าหีบเป็น 0% ซึ่งจะทำให้จังหวัดกำแพงเพชรกลายเป็นจังหวัดที่ผลิตอ้อยปลอดการเผา 100% โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน